ดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย มื้อนี้ผมปราณีพารวย channel ก็จะมาติดตามหวยปู่เฒ่าฝันแม่นนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็น่าจะฝันแหละเนาะ ผมจะเข้าไปถามเบิ่ง คันเพิ่นฝันก็ดี คันเพิ่นบ่ฝันแล้วก็บ่ฮู้คือกันแหละเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ถามแนวทางเพิ่นไปกันแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เมตตาเพิ่นสูงกันเนาะ ปู่เฒ่าเพิ่นก็เลย เฮามา เข้ามายามใด เข้ามาถามยามใดเพิ่นก็ให้แนวทางยามนั้นน่ะนะเนาะ ความฝันของเพิ่นก็ธรรมดา ความฝันมันก็มีผิดมีถูกเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ต้องว่ากันเนาะครับเนาะ ผมก็มาติดตามให้คือเก่า เพราะว่าเคยมาหาเพิ่นก็ต้องมาหาเพิ่นอยู่ตลอดนะครับ คันบ่ถืกก็บ่เป็นหยังหั้นนะ ถืกเฮาก็ดีไปหั้นนะ แต่ว่าก็บ่ต้องเว้าให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีแต่ความฝันเนาะ ปู่เพิ่นก็เมตตาสูง ความฝันให้หั้นนะ ไป คันเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปราณีพารวย channel ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าพอได้มีกำลังใจไปหาคลิปเนาะ แต่ว่าก็พากันเบิ่งให้จบคลิปเด้อครับเด้อ จั่งสิรู้เรื่องเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็สิเว้าติดคือกันแล้วกับแอดนี่ละ เว้าหันเว้านี่กันเนาะ ก็แต่ว่าก็พากันพิจารณาเอาเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเนาะ ปู่น่าจะรอแล้วนะ ความฝันเนาะ ความฝันเด้อครับเด้อ ความฝันอันนี้ พากันพิจารณาไป ตามผมไปครับ ไปหาปู่ครับ ไป ขึ้นไปตามไป ผม
โอ้ย แม่ ครับ ปู่อนุญาตนั่งโต๊ะ
ครับ บ่เป็นหยังผมครับ
นั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะ
นมัสการเด้อปู่เด้อครับ นมัสการปู่ นี่ล่ะปู่เฒ่าเพิ่นกะ
นั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะ
ครับผม นั่งจังซี่แหละจังอยู่ใกล้ปู่ครับ
บ่ โต๊ะอัน บัดนี้ ปีนี้
ครับผม
ปู่มี ปู่เฮ็ดเลขคำนวณ คือเขาเรียกฝันปู่มีสองตัว
ครับผม
อันจักตัวไหนเป็นล่าง จักตัวไหนเป็นบนนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าปู่ฝันคืนแรกฝันว่า
ครับผม
ผู้หญิงผู้เฒ่า เอาถาดดอกไม้มาให้สามถาด ถาดดอกไม้มาให้สามถาด ปู่เลยตีเป็น 793 ปู่ตีเป็น 793 เอาถาดดอกไม้มาให้สามถาด
ครับผม
3993 นะ
ครับผม
อันนี้ปู่ตีเป็นถาดผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
ฟังเอาเด้อ FC เด้อ ปู่เพิ่นฝันจังใดก็ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีรถมาอันเกตเนาะ มันก็เลยเสียงดังในจังหน่อยนึง ขอโทษขออภัยหน่อยเด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ
เฮามาตอนมื้ออื่นเนาะ
ครับผม มันได้เข้ามาได้ปู่ เข้ามาแล้วก็ต้องถ่าย
793 3993 บนน่ะ
ครับผม
มันออกมีสิทธิ์ออกล่างได้แต่ว่าเลขล่างปู่ฝัน
ครับผม
ฝันคืนที่สอง
ครับผม
ฝันมาได้อุ้มแม่ญิง
อ๋อ
อุ้มแม่ญิง แล้วปู่ตีเป็น 48
ครับผม ครับผม
48 84 48 อุ้มแม่ญิงข้างหน้านะ
ครับผม
อุ้มส่วนแม่ญิงนะ ปู่ตีเป็น 48 อันนี้ แล้วก็ปู่เฮ็ดคำนวณสูตร
โอ้ ปู่มีคำนวณสูตรพร้อมบ่ผม
เฮ็ดคำนวณสูตร เออ นี่
อ๋อ ครับผม
เฮ็ดคำนวณสูตรเลขมานี่นะ
ครับผม
ส่วนนี้ ส่วนมากอัน 1 2 3 4 นี่ ส่วนมากบนมันสิมีติดอยู่ตัวหนึ่งหรือสองตัว
ครับผม
บางทีมันสิเป็น 13 หรือ 24 บนมันสิมีติดอยู่นะ
ครับผม
แล้วนี่ ปู่ยังบ่ได้เขียนให้ว่า อันนี้ละคือเด่น
ครับผม
เด่น 62 17 95 เด่น
ครับผม เด่น เด่นแม่นบ่ผมนี่ครับ
เด่น เด่นอันนี้
ครับ ครับ
อันนี้สำรอง สำรอง 97 87 03 นี่สำรอง
ครับผม ครับผม
นี่ อย่าลืมเด้อ
ครับ ครับ
อย่าลืมเด้อ เนี่ยสำรอง
อ๋อ ปู่ยัง สองหายไหมผม
ปู่ยังบ่ได้เขียนให้เลยอันนี้
ครับผม ครับผม
ไอ้พวกนี้ ปู่ยังบ่ได้เขียนให้ว่าสิเขียนให้
ครับ
เวลามันบ่พอเนาะ
ครับผม
เออ เวลาบ่พอ อันปากกาสีแดงมีบ่
โอ้ เดี๋ยวผมเอามาให้ครับ
เนี่ย
ครับผม ครับผม เขียนเลขฝันเด้อ นี่ปู่เพิ่นกำลังจะเขียนเลขให้เนาะ เลขฝันเนาะครับเนาะ
เลขฝัน เลขฝันเนาะ
ครับผม
ฝันว่า มีหญิงผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามีหญิง
ครับผม
ถือดอกไม้ให้สามจาน ปู่เลยตีว่า 793 นะ
ครับผม ครับผม
3993 นะ
ครับผม ครับผม ปู่ครับ
39 3 39 นี่ อันนี้บน อันนี้บนนะ เขาเขียนบนใส่
ครับ เนาะ ครับ เขียนอะไรก็เขียนเลยปู่
เนาะ
ครับผม ครับผม บน
บน 793
ครับ 739
ส่วนล่าง
ครับผม
ส่วนล่าง ส่วนล่าง ปู่ฝันว่าได้อุ้มแม่ญิง ได้อุ้มแม่ญิง
ครับผม
ปู่ตีเป็น 47
47
48
48 อ๋อ ครับผม
เออเนาะ 47 48 ก็มีเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ 47 48 พระกับ 7 เป็น 8 เนาะผมเนาะ
เออ อันนี้ส่วนเรียกคำนวณปู่หรือเปล่านี่
ครับผม
เรียกคำนวณปู่ มีเรียกคำนวณมี 62 อันนี้เด่นเนาะ เด่น
เด่น
เด่น 62 17
17 อ๋อ
เออ 95
95 เนาะผม
เออ สำรอง
ตัวรองพร้อมแม่นบ่ปู่
เออ รอง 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 รองนี่ 97
อืม
87 03
อืม
31 25 เพราะตัวนี้
ครับเบอร์เท่านี้เนาะครับเนาะ
เพราะตัวนี้เพราะตัวนี้
ในงวดนี้เนาะปู่เนาะ
งวดนี้งวดนี้งวดนี้
ความฝันปู่ก็
เนี่ยอันนี้
เล่าให้ฟังไหมนะผม
แล้วบนน่ะผู้ฝันขึ้นแรกฝันว่า ผู้เฒ่ามันยิ่งถือดอกไม้ให้สามจาน
ครับผม
ปูตีเป็น เก้า
793นะครับ
793 739นะ
ครับผมครับผม
อันส่วนเลขล่างเนี่ยผู้ฝันว่าได้อุ้มมียิ่ง
ครับผม
ได้อุ้มมียิ่ง ปูตีว่า4748
ครับผม
ส่วน
อืม
เลขคำนวณเลขคำนวณ62 17 95 เด่นนี่
ครับผม
ส่วนร่องก็มี97
ครับผม
87 03 31 25อันนี้
อืมครับผม
เลขคำนวณปูเนี่ย
ครับผม
เลขคำนวณ
อันฝันหลายขึ้นแล้วมันบ่ปู่คือฝันใส่วันศีลบ่แม่นบ่ครับ
โอ้ ฝันตอนวันพระนะเมื่อกี้นี่
เนาะตอนวันพระมันกินเนาะครับเนาะอ๋อ
ปูเทศแต่วันพระนี่
ครับผม วันธรรมดาบ่ฝันมันบ่ผม
วันธรรมดาฝันซื่อๆอยู่ อย่าลืมเรื่องคนนี้นะนี่
อืม ครับครับครับ
บ่ให้ลืมเลยขาดเลยอันนี้สำรอง
ครับผม ครับผม
นี่สำรอง สำรอง
ครับผม
อันนี้เลขบนอันนี้
ครับผม
อันนี้ล่างอันนี้ล่างอันนี้ล่าง
ครับ
ล่างอันนี้
ล่างมีสองคู่เท่านี้เนาะผมเนาะ
มีเท่านี้นะ
ครับผม
นี่47 48เนี่ย
นี่เด้อปู่เพิ่นก็เมตตาสูงเด้อพระ FC ก็พากันแคปเอาเด้อครับแคปเอาไปเบิ่งนะครับ
นี่ สี่
ไปคำนวณเบิ่งปู่ก็คือความเราความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะ
สี่ นี่เราคนฟังอย่างเนาะ
ครับผมแต่โตไอ้6217คือ95นี่ก็
เดี๋ยวนี้
เป็น
เลขคำนวณ
เลขคำนวณของปู่เพิ่นนะ
เลขคำนวณเลข
เลขคำนวณของปู่เพิ่นแล้วเพิ่นก็เขียนให้เนาะ เขียนเลขคำนวณให้เมตตาเขียนให้นี่แหละ
เลขคำนวณ
คำนวณสูตร
อันนี้ร่อง
ครับผมล่องเนาะนี่นะครับ
มันเข้าหลายงวดแล้วนะผู้ก็เลย
ครับ เพราะว่าปู่
เข้าหลายงวด
ล่องเฮ็ดเบิ่งแล้วมันเข้าหลายงวดมาปู่
เข้าหลายงวดผู้บ่เผยแพร่อันนี้งวดแรก
อ๋อครับผม ครับผม
งวดปี 65ปี 65 งวดแรกที่เผยแพร่
อ๋อนี่แหละอ๋อปูหา งวดปี 65งวดแรกเนาะครับ ที่เผยแพร่สูตรเนาะครับเนาะ
ที่เผยแพร่สูตรที่เผยแพร่
อ๋อครับผมครับผม
สูตรมันก็มีสูตรมันก็มีสี่หลักผู้ตัดออกมา
ครับ
สูตรมันก็มีสี่หลักที่ผู้ตัดออกมาล่ะ
ครับผม
เนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
สูตรมันเนี่ย แต่ผู้ตัดออกมาสูตรเพื่อคำนวณได้อันนี้นะ
ครับผม
เนี่ยสูตรนี่ ถ้าเอาระบบนี่
ครับถ่ายแล้วปูถ่ายแล้ว
สูตรมันก็มีน่ะ
ครับผม
6 7 8สูตรนี่หา6สูตรนี่ละผู้ตัดออกมาเหลือคนนี้
ครับผม ครับผม
สูตรคำนวณนะ
ครับผม
ถือมาหา 6งวด7งวดแล้วตัวไม่ได้เผยแพร่ปี 65เผยแพร่
อืม ครับผม อ๋อ ครับโอ้เมตตาเนี่ยเนาะเนาะให้เผยแพร่ให้
ปี 6 ปี 65 เผยแพร่
FC ไปซื้อเบิ่งเนาะผมเนาะ
ปี65เผยแพร่เขาหลายงวดเลย
ครับ ครับผมเขาไล่งวดแล้วปูว่าเด้อพากันพิจารณาเด้อครับเด้อ
เป็น 2 งวด4 งวดเลย ตลอด
นี่แหละงวดไอ้วันที่ กับปูก็มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมก็สรุปให้เนาะนี่แหละเดี๋ยวให้ FC เบิ่งเด้อพากันพิจารณาเบิ่งเด้อนี่เด้อไอ้
มีเท่านี้ มีเท่านี้เอาไป
หวยตัวนี้เด้อครับนี่เด้อไอ้ งวดวันที่17มกราคม65นะครับเนาะเลขฝันปู่กับ793กับ39นะครับ เลขฝันบนเพิ่นล่างก็คือ47 48เนาะเลขคำนวณเพิ่นก็มี62 17 95รองลงมาก็คือ97 87 03แล้วก็3125นาะครับเนาะเอาพากันแคปเอาครับแคปเอา แคปเอาเด้อแคปเอา FC สุขุสุขคนแคปเอานี่แหละ ปู่เพิ่นพิจารณานะปู่ฝันแม่นเนาะนี่แหละปู่เฒ่าฝันแม่น
ปีใหม่ลงเอาปีหันเด็ดเนาะปีเนาะมันได้
นะ ปีนี้อยากให้มันได้นะปู่
มันได้เฮ็ด
ครับผมเอาแคปเอาเด้อ
อ๋อปูน ที่เฮ็ดของว่างหัวร่างซ้ำเร็วๆนี่นะ
ครับผม ครับครับ
นะครับ เขากี่มือนะ
นี่ล่ะพันแคปเอาแคปเอาตัวใดก็ได้ แคปเอาเด้อแคปเอา FC สุขุสุขคนเนาะ
ตั้งพร้อมเรียบร้อยเลย
มันหมานเด้อครับเรื่องหมานงวดวันที่ 17 มกราคม 65เนาะครับเนาะครับ
มันหมาในโชคลาภอยู่ที่มีแห่งปีใหม่เนาะ ร่ำให้เราทุกคน
ให้ถือสุขุสุขคนนะครับเด้อนี่ล่ะซื้อขึ้นซื้อลงน้ำในเด้อล่ะตัวใดว่ามักแห้งๆกับ9339นี่ก็ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำมันนะบางเทื่อมันขึ้นมันลงก็เป็นไปได้เพราะมันเป็นความฝันเนาะมันบ่แม่นว่า เลขคำนวณแต่เลขคำนวณกับ621795แล้วครับเอาเว้าหลายก็ยายห้างอีกแล้วเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปราณีพารวย channel นะครับ งวดนี้ก็มีแค่นี้แล้วเนาะครับเนาะงวด ไอ้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ขอกราบสวัสดีสู่ขูสุขคน FC สู่ขูสุขคนนะครับเนาะ
เจริญพรจ้า
สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ